วินาทีใบเตยได้รับการปล่อยตัว ยกมือไหว้ ครอบครัวรับขึ้นรถเบนซ์กลับบ้านทันที เมื่อเวลา 19 นาฬิกาของวันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 ที่ทัณฑสถานหญิงกลาง นายอมร ทนายความของใบเตยสุธีวัน จำเลยที่ 3 คดีแชร์ลูกโซ่ forex3d เดินทางเข้ารับใบเตยกลับบ้าน ภายหลังศาลอาญาอนุมัติให้ปล่อยตัวชั่วคราว โดยวางหลักทรัพย์เงินสด 5 ล้านบาท และติดกำไล EM และห้ามออกนอกประเทศโดยเมื่อเวลา 19:53 น.ใบเตยสุธีวันพร้อมครอบครัวเดินทางกลับบ้านด้วยรถเบนซ์สีขาวทันที และใบเตยได้ยกมือไหว้ผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าวด้วย โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใด ซึ่งใบเตยนั่งอยู่เบาะหลังตรงกลาง สวมแมสสีขาว ใส่ชุดสีชมพู ท่าทางซูบผอม ซึ่งรถค่อยๆเคลื่อนออกไปจากทัณฑสถานหญิงกลางเพื่อกลับบ้านไปหาครอบครัวที่รออยู่ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ